สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปแกะกล่องมือถือ ซึ่งมือถือที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นมือถือที่เรียกว่าหาในปัจจุบันเนี่ยถือว่าหายากมากแล้วสำหรับโทรศัพท์กลุ่มที่เป็น Basic Phone หรือ Feature Phone เมื่อก่อนจะมีกลุ่ม Basic Phone กับ Feature Phone แยกกัน Basic Phone คืออะไร Basic Phone ก็คือมือถือที่เป็นปุ่มกดแล้วก็โทรเข้าโทรออกแค่นั้นนะครับ ส่วน Feature Phone ก็คือเป็นโทรศัพท์ที่ปุ่มกดหรือว่า Touch นะอาจจะปนกันอยู่ แต่สามารถที่จะมีกล้องถ่ายรูปสวยๆ สามารถจะต่ออะไรล้ำๆได้ เช่นต่อบลูทูธต่ออุปกรณ์แบบขึ้นจอทีวีใหญ่ๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นกลุ่ม feature phone ก่อนที่จะไปสมาร์ทโฟน แต่ณวันนี้เนี่ยกลุ่ม basic phone เขาก็ผนวกลงกับ feature phone ไปแล้ว กลุ่มนี้ก็กลายเป็นกลุ่มแบบที่เรียกว่ามีตลาดเล็กมากๆแล้วครับ อันนี้คือมือถือ Nokia หนึ่งร้อยสิบ สี่ จี หรือว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่ จี นะครับ มือถือเครื่องนี้เป็นมือถือที่ Nokia เอาเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ตัวแทนจำหน่ายผมไม่แน่ใจว่า Nokia เอามาขายแบบที่เป็น Nokia Official หรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเช็ครายละเอียดอีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็แจ้งอีกทีในโพสต์รีวิวเนาะ ส่วนสาเหตุที่ผมเอามาใช้ในวันนี้ซื้อมาใช้งานในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นมือถือที่รองรับ สี่ จี ได้ สอง ซิมได้ ซึ่งสเปคที่เป็นมือถือปุ่มกดรับ สี่ จี แล้ว สอง ซิม มันหาแทบไม่ได้ และในช่วงเรียกว่า สอง ปีก่อนหน้านี้ก็หายากมาก ส่วนใหญ่จะเป็น สาม จี แล้วทำไมต้องเป็น สี่ จี ล่ะ ก็ตอบอย่างนี้ว่าเสา สาม จี มันหายากแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เขาเริ่ม turn เป็น ห้า จี เพราะนั้น basic มันจะเริ่มเป็น สี่ จี ซะมากกว่าละ คือถ้าเกิดเป็น สี่ จี ได้ก็จะหาเสาได้ง่ายกว่า สาม จี ถ้ากรณีเดินทางต่างจังหวัด หรือว่ากรณีที่ไปบางที่ที่ไม่มีเสานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดู แกะกล่องให้ดูนะครับว่ารายละเอียดของเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างในภายนอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง หน้าจอเขานะครับก็เป็นหน้าจอขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้ว จอสี ที เอฟ ที นะครับ สิบหก บิต ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล แล้วก็จะมีกล้องหลังนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านเมกะพิกเซล ก็ แปดหมื่น นะครับ <laughs> มันก็ไม่ถึง วี จี เอ เนาะ วี จี เอ อยู่ประมาณ สามแสน นี่ประมาณ แปดหมื่น พิกเซล นะ น้อยมาก น้อยไม่รู้จะน้อยไปไหนละ ก็ไม่ต้องให้กล้องมาก็ได้นะ เอาจริงๆ แล้วก็ตัวชิปประมวลผลใช้ตัว Unisoc ที หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ โอ เอส เนี่ยไม่ได้ระบุมา ก็คิดว่าเป็น Symbian แล้วกัน เพราะว่า Nokia Symbian มาตั้งนานแล้วครับ แล้วก็หน่วยความจำเนี่ยก็มี สี่สิบแปด เมกะไบต์ สี่สิบแปด เมกะไบต์ นะครับในตัวนี้นะ แล้วก็รองรับตัว เอส ดี card ข้างนอกได้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Micro เอส ดี card จะรับได้สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มีแรมอย่างเยอะเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ คือให้มาเยอะกว่านี้ได้ไหม งงเหมือนกันว่าทำไมทำไมไม่ให้มาเยอะกว่านี้ ราคาตัวนี้นะ เปิดตัวถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ เปิดตัวช่วงประมาณมิถุนาหกสี่ในบ้านเรานะครับ คุณสามารถหาซื้อได้ในร้านมือถือที่ไม่ได้ใหญ่มาก หรือว่าถ้าเจอช็อปโนเกียก็ลองเข้าไปถามดู ตอนนี้ช็อปโนเกียผมไม่เจอนะ แต่ว่าตอนนี้ผมเจออันนี้เนี่ยได้มาจากเครื่องที่ เป็นร้านที่เขาเป็นร้านมือถือใหญ่ๆเนี่ยมามาบนคลองครับเขาทำเซลล์ลดราคาอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทเนาะเขาลดมันไม่เยอะแหละ แต่ว่าตอนนี้เหมือนสีมันจะครบ เครื่องที่ผมเอามาเนี่ย ผมสั่งเป็นสีเขียวนี้มานะครับ ไม่ใช่สีเหลืองนะ เพราะว่าสีเหลืองนี้จะเหมือนมือถือพระเกินไป กลัวไม่กล้าใช้เองมันเด่นมาก ก็ถ้าสีดำเนี่ยมันจะเป็นรอยง่าย เพราะว่าเป็นสีดำเทา ก็เลยเอาไปสีเขียวมาแล้วกัน น่าจะกลางสุดนะครับรายละเอียดก็เขาบอกว่า สี่ จี เอส ดี Call แล้วก็ สี่ จี Network ได้ VoLTE ได้ด้วยนะเออล้ำไปอีก แล้วก็เป็นมือถือที่ใช้งานง่ายนะครับ ไอคอนใหญ่เนาะแล้วกดปุ่มพวกซูมพวกนี้ได้ แล้วก็จอ หนึ่งจุดแปด เนาะ กล้องหลังก็ คิว วี จี เอ สามารถรับตัววิทยุนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็ม Radio ได้เนาะ วิทยุ เอฟ เอ็ม Radio ทั้งแบบ Wire และ Wireless อันนี้เจ๋ง เบราว์เซอร์มีนะครับ มีเกม video player ให้นะครับ แล้วก็มีไฟฉายด้วย ไฟฉายอยู่ไหนอะผมยังไม่เห็นไฟฉายเลย แฟลชก็ไม่มี อ่ะ มาแกะดูกันดีกว่าอ้ออีกอันนึง ข้อมูลที่เขาบอกเพิ่มเติมนิดนึงมาก็คือเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ มิลลิแอมป์อาวนะครับ แล้วก็สามารถจะสนทนาบน สี่ จี เนี่ยได้ ห้า ชั่วโมง บน สาม จี หก ชั่วโมง สามารถเปิดรอรับสายปกติแบบที่เป็น สอง จี ได้ สิบแปด วัน เปิดรอรับสาย สาม จี ได้ สิบสี่ วัน เอาเป็นว่าครึ่งเดือนน่าอยู่ได้ แต่ผมตีซะว่าสัปดาห์นึงชาร์จครั้งหนึ่งก็พอแล้วนะครับ เนาะ แกะกล่องกันดีกว่า อีมี่ serial นะครับ อยู่นี่หมดเนาะ แกะตรงไหนดี ขอหาก่อน นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น เนาะ จะพาชมรอบตัวเลย ขอปิดอีมี่นิดนึง นี่นะครับ เท่านี้เลย น่าจะแกะตรงนี้โอ้โห ค่อนข้างแน่นนะครับ ผมขออนุญาตแงะนิดนึง ไม่อยากให้กล่องขาด ผมเป็นคนที่เวลาแกะพวกนี้ก็ค่อนข้างจะระวัง เพราะอยากจะให้กล่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด เผื่อว่าในวันหนึ่ง เราเก็บไว้เนาะ แล้วก็อยากจะขายออกไปเนี่ย มันก็น่าดูหน่อยเนาะ ถึงแม้จะเป็นแค่พลาสติกก็เถอะ โอเคครับ แกะเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นว่ามีไส้ตรงนี้นะครับ ด้านใน แล้วก็มีพลาสติกออกมานิดหนึ่งนะเอ่อ เหมือนจะดึงไม่ได้ กล่องเขาดีไซน์แปลกๆดีเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแกะผิดด้านหรือเปล่า ยังไงเอ่ย น่าจะต้องด้านนี้เหรอ อ๋อ น่าจะต้องกรีดด้านบนนะครับ อีกทีหนึ่ง ทำไมเขาแกะสองด้าน งง เป็นกล่องมือถือที่ดีไซน์ได้งงมากของโนเกียรุ่นนี้ โอเคครับ เปิดมาละ ถ้าเกิดต้องกรีดกรีดพลาสติกสองด้านก็คือด้านขอบนี้แล้วก็ด้านบน เออ งงดีครับ ดีไซน์ได้เหมือนกล่องขายของในซูเปอร์มาร์เก็ตเลย อ่ะ จะเห็นสีตัวเครื่องที่แท้จริงนะครับ คือสีเขียวเนาะ แต่มันก็จะบอกว่าเขียวหรือฟ้าก็ได้แล้วแต่คนจะบอกแล้วกัน น้ำหนักก็ไม่หนักอะไรนะครับ มันก็เบามากๆเลย เนี่ยมือถือแบบ เนาะ ถือว่าเบาเนาะสำหรับมือถือเครื่องนี้ Nokia หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่ จี ใครที่อยากจะหามาใช้งานนะครับ ก็ลองไปดูได้ในโปรโมชั่นที่ผมได้แจ้งไว้อยู่ที่มัน เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ น้ำหนัก แปดสิบสี่จุดสี่ กรัมนะครับ แล้วก็จะมีสีเหลือง สีดำนะครับ เหลืองก็แบบนี้เนาะ เหลืองแบบเหลืองเลยอะ่ะ แล้วก็สีดำ แต่ดำเป็นแบบไม่ดำสนิทจะเป็นดำอมเทา เป็นเทามากกว่า เทาเข้ม แล้วก็สีเขียวแบบนี้นะครับ เอาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับรายละเอียดด้านในเนาะ ไหนๆเราก็แกะกล่องมาแล้วเนาะ Nokia หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่ จี เนี่ยก็จะเป็นมือถือที่มีผิวสัมผัสแบบด้านนะครับ คุณจะเห็นว่าโลโก้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นผิวสัมผัสแบบด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องอยู่ด้านหลัง ไฟฉายที่เขาบอกว่ามีไฟฉายก็มีไฟฉายจริงๆอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็รูหูฟังด้านบนเนาะ ท็อปก็จะมีสองด้าน มีสองอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นไฟฉายนะครับ แล้วก็เป็นรูหูฟัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือเป็นฝาหลังสีเขียว แล้วก็เป็นผิวด้าน ด้านซ้ายเรียบ ด้านขวาเรียบนะครับ ด้านก้นก็จะเป็นรูชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี Type Type อะไรอะ Type ที่คุณเคยใช้กันอะใน Android สมัยก่อนนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะเป็น Type B ป่ะ Micro ยู เอส บี Type B เนาะ ก็ Type A จะเป็นแบบที่เสียบกล้องหน้ารถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองจะแกะดู ไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่หรือเปล่านะ ถ้าถ้ามีแบตเตอรี่เนี่ยผมขอชาร์จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูตอนรีวิวอีกรอบหนึ่ง แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอฝาหลังแบบนี้เบาๆเนาะ แล้วก็จะมีอ่าเจ้าที่เรียกว่าเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องของมือถือรุ่นนี้ขอโทษทีที่โดนกล้องนะครับ แล้วก็จะมี อี เอ็ม ไอ สองอัน Micro เอส ดี ใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นซิมหนึ่งซิมสองนะครับ อ่ะ มือถือเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดี๋ยวลองมาดูด้านในมีอะไรอีกเพิ่มเติม ก็จะมีสายชาร์จนะครับ แบบนี้เนาะของ Nokia แล้วก็มีหัวชาร์จนะครับ Micro ยู เอส บี แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ อยู่ตรงนี้ก้อนหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เป็น บี แอล ห้า ซี เอ้ยเบอร์เบอร์คุ้นๆนะ บี แอล ห้า ซี น่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ร่วมกับ Nokia สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ Classic รุ่นท้ายๆที่เป็น สามจี ก่อนที่จะเจ๊งจากประเทศไทยไปนะครับ รุ่นนี้ผมเคยใช้อยู่ บี แอล ห้า ซี แล้วก็ จะมีคู่มือแบบธรรมดามากๆ คู่มือก็เป็นภาษาไทยเลยครับ ดีนะเป็นภาษาไทยเข้าใจง่าย ปกติมือถือชอบทำคู่มือแบบหลายภาษามาเนาะ แต่งงว่าทำไมอันนี้ภาษาไทยล้วนเลย เนี่ยครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Nokia หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่ จี เนาะ เดี๋ยวรวมร่างให้ดูกัน แบตเตอรี่นะครับ มีสายชาร์จเนาะ สายชาร์จ แล้วก็มีฝาหลังนะครับ คร่าวๆเท่านี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปที่เป็นคลิปรีวิวได้เลยนะครับ จะมารีวิวประมาณ เจ็ด วันคลิปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะบอกเล่าถึงการใช้งานว่าเป็นยังไงบ้างเนาะในเรื่องของปัญหาการใช้งานในเรื่องของอุปสรรคการใช้งานในเรื่องของข้อดีจากการใช้งานมือถือกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าราคามันไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แล้วก็ทุกคนสามารถซื้อหามาได้ เป็นเครื่องสำรองได้ เป็นเครื่องหลักได้ สามารถโทรออกได้ ทุกอย่างทำได้เหมือนมือถือปกติเลย ที่ควรจะทำได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วผมจะเอามาใช้งาน แล้วก็หลังจากนี้จะมาทำคลิปรีวิวกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย Nokia หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่ จี ตัวเนี้ย ใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง สองซิมแล้วโอเคไหม คุณภาพเสียงเป็นยังไง วิทยุใช้งานได้ขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ